แบบว่า
สุขเสมอมันเสมอมันเครือแก่
รวมๆสวยมากนะก็ด้านหน้าก็จะเป็นแบบว่า
คันย้านลูกแพ้ให้ใช้ห่วงอนามัยเพิ่นว่ามา
ทำเนาะ ขายของทำบุญ แล้วก็มีการซื้อ
เฮ็ดน้ำยา
เรียกกันในยอดวัดใช่ไหม
ถูบ้านแล้ว ใช้ถูบ้าน
แล้วก็ไปเอาไปตกแต่งให้วัด
โอ้ตายๆ ๆ ถูบ้านก็ได้
อันนี้คนไทยเชื่อว่า
ล้างจานก็ด
อะไรนะ
ี เฮ็ดอิหยังก็ได้
ทำบุญ เนี่ยยอดก็ทำบุญอะไรอย่างนี้เนาะ
ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ปีนี้บักนาวบักกูดมัน
โอ้ยบารมีมากนะครับทุกคน
มันบ่อึดมันหลาย
เจ๊
ดูเพดานนี้
สวัสดีครับ พี่จ่อยกำลังไลฟ์สดอยู่
ทุกอย่างนะครับ
เอาเหรอ
ใช่
แม้แต่แบบว่าขอบ
หนูยังไม่ได้เอาลังโซดามาให้เลยเหลือต้องหลายขวด
ขอบหลังคาตรงเนี้ย
ก็กินให้มันหมดซื้อเหล้าไปใส่กินให้มันหมดนะ
ก็จะทำแบบว่าเป็น
แม่นบ่
จ๊ะ เออ มันถึงจะถูกต้อง
โอ้ยว่าซื้อเราไปกินเลย
เออเนาะ
เห็นปะ โอ
ซื้อเราไป
้
เดี๋ยวคน
ใส่โซดาเนาะ
ใช่
พระรูปนี้สวยมากนะครับ
เขาหันมาโซดามาซื้อ
ใช่
ก่อสร้างยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ แต่ใกล้แล้วนะทุกคนนะถึงรายละเอียดแบบว่า
สองสองร้อยไปได้บ่เนี่ย
ทุกจุดเลยเนาะ
ป๋องละ
ข้างในก็เป็นห้องกว้างๆกำแพงก็เต็มไปด้วยลวดลาย
ห้าสิบห้าร้อยสิบบาทลูก พี่จ่อย
ทุกจุดเลยนะ
อัน
แล้วดูเพดานทุกคนสูงมาก
จะเอาน้ำยาล้างจานให้เนี่ยเอาไหม
ทำเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ว้าวอลังการมาก
โอ้ยเอาไม้อ่ะเอาไปย่าง
แต่ว่า
สมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเจ้าองค์แรก
โอ้โฮรถ รถมอเตอร์ไซค์เพิ่นยากเนาะ
เอา ได้รออ่ะ
สวยนะ
เอาแบงค์พี่จะสี่แบงค์จะขาย
นู่นไง สี่ร้อยห้าสิบ
สร้างเสร็จ
เที่ยงเนี่ย
ไม่ ของพี่จ่อยไปซื้อต่อเขามา
ห้าปีอ๋อ
เอาแบงค์นึง
ไป ซื้อต่อเขามา นั่นแหละ
ก็ดูเที่ยวแบบนี้ก็จะไม่ใช่อย่างนี้แน่นอนนะ
เราทุนน้อยเราก็ต้องไปโก้มาทีละใบ
ก็จะปูแบบ
แบกเอา แบกเอา
ลวดลายรายละเอียด
ไปโก้เขามา
เอาได้บ่เลย
นะ
สี่ปองเลย
เอากระเป๋าใส่เลยเหรอ
นี่ดีนะพิษณุโลก
สองร้อยยี่สิบเป็นหกร้อยเจ็ดสิบ
เรากำลังไปคาเฟ่ที่หนึ่งนะแต่ว่า
กินแบบเวลาซ่า
ไม่ใช่คาเฟ่ที่เราไปกินกาแฟนะ
พี่จ้อยกินเด้อ
นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
เฮ็ดงานสี่โมงแลง
สวยเนาะ
กินฮอดสอดแจ้งสองโมงเช้า
อ๋อเป็นศาลจีนนะครับ
ก็ จะบอกกันดีๆว่าเลย
บ่
อยู่ข้างๆศาลจีนนะ
มันเฒ่าไปกว่านี้มันกินบ่ได้เดะบัดนี้
ต้องบอกว่าปกติเราไป
เรามีเรา
จะบัด
คาเฟ่จะไปกินกาแฟเนาะ
มีครอบมีครัวมีลูกมีเต้ามามันยาก
แต่ที่นี่มันไม่ได้ขายกาแฟนะทุกคน
อืมค่าเหล้าค่าเรียนแม่นบ่
ลูกลูกก็มีอยู่
แต่เป็น tea house นะครับผม
จะบัดก่อน
แต่เท่าที่ดูข้อมูลเกี่ยวกับพิษณุโลก
หกร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยห้าสิบเลยบ่
นะเป็น จังหวัดที่คาเฟ่สวย
เจ็ดสิบบาทยี่สิบบาทนั่นแหละกำไรมัน
มุมถ่ายรูปสวยๆอะไร เยอะมากนะครับผม
สองข้อจักบาท
คนในที่นี่ก็สวยมากเลย เรียกว่า
เวทคนมาจากไสนี่
จีน modern อะไรอย่างนี้นะครับ
เท่าไหร่
ก็อยู่ข้างๆศาลจีนเลยโอ้โหทาง
โคราชอำเภออะไร
อยู่ดานตะกี้อยู่ดาน
เข้าโอ้โห
แก่ด้านคนสดเ
มันนี่ใหญ่แล้วแม่ค่ะ
ดูแบบร่ำรวยคนจีนเนาะ
ใหญ่อยู่ชัยภูมิ
แล้วมาอยู่นี่
ต้นไม้แบบสไตล์สไตล์แบบบอนไซอะไรอย่างเงี้ย
เป็นหยังคือได้มาอยู่สารคาม
ที่เฮ็ดงานอยู่นี่
สิสลอกชีวิตคน
แม่นี่เฮ็ดงานอยู่นี่ได้ผัวอยู่นี่ป้ากันกับผัวก็เลยได้อยู่บ้านเดียว
ครับผม
หาผัวนะเด้อเอารวยๆได้บ่
เอาฝรั่งบ่ ฝรั่งเฒ่าๆ
เอารวยบ่
ไม่จะเอาจริงไหมล่ะ
ได้เลย
อย่าพูดเล่นนะ พี่จ่อยหาให้ได้จริงๆนะ
เอานะ
ค่านายหน้าสองแสน
หล่อเด้หนูเนี่ยหล่อ
บลอ
อ๋อ
เน้นเฒ่ากับรวย
เอา
อย่างน้อยต้องได้เขาจะซื้อบ้านให้อย่างน้อยราคา หกถึงแปดล้านบาท
เอา
แล้วก็ ให้เงินใช้เดือนละหมื่นหนึ่ง
เอาเลือด
แล้วไม่ให้ทำงาน
แต่
เห็นราคา
ให้ไปยืนน้ำเขาบ่
เขาจะแล้วแต่เราจะตกลงกันว่าจะอยู่เมืองนอกหรือจะอยู่เมืองไทยถ้าถ้ามาอยู่เมืองไทยเนี่ยจะซื้อบ้านให้หลังหนึ่งประมาณ หกถึงแปดล้านบาท
เอาคือสิมาหาไงแต่
ก็นี่ไงแต่ ฝรั่งแก่จะงี่เง่านะหนูต้องฟังก่อน งี่เง่านะ
ค่อย
ผู้ลางคนถึงว่ามันแปดสิบมันสิตาย
โอ้ยขอบวนว่ามีแห้ง
เดี๋ยวมีแห้งเราจะไปหากินของแห้งมื้อนี้เออ
ได้ได้ได้เอาอยู่ สองแสนแล้วมันหาได้ดีๆรวยๆหนูเสียไรก็สองแสน
ไม่พี่จ่อยไม่ได้อะไรคือนายหน้าเขานั่นคือมันเป็นคนรู้จัก
แล้วเขาดีไหมล่ะเขาคนดีไหมล่ะ
ไลฟ์สดอยู่ซื้อพี่น้องอย่า เขาเขาสิว่าไปเป็นแม่เล่าเลย
ไปก่อนเราค่อยบอกกันไหม
เออ
ไหนโพสเนี่ย
ความจริงคือ
ศูนย์
ถูกต้อง
หาอะไรอีกแล้วนี่ไงหามาให้แล้ว ชงการันตีหนึ่งสามเจ็ดดีกรีสูตรอัลมอนด์สูตรโลและสูตรอะโวคาโดลดความอร่อยไว้ในกล่องเดียวหนึ่งสามเจ็ดดีกรี ที่ชงเพื่อคุณ
สวัสดีครับ โอ้ ร้านสวยมากเลยอ่ะอ๋อมีกาแฟด้วยเหรอครับ อ๋อ มีกาแฟด้วย แต่เมนูหลักจะเป็น อ๋อเป็นชาพวกนี้เอาเป็นตัวนี้ได้ไหมครับ โลกุย โลกุย
ลูกค้าแต่ละคนแต่ละราย ชีวิตแม่ค้าชีวิตพนักงานเสิร์ฟคัน
เอาตัวนี้ได้ไหมครับเลมอน มาริง
คันบ่ตอแหลก็บ่แม่นเดะ
มีอะไร
เคยเป็นพนักงานเสิร์ฟมาก่อน ชื่อนี่เปลี่ยนแต่ว่าจัก
วันนี้